วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวนะครับผมการขัดแบบรมไอกระป๋องนะครับผมที่หลายคนกำลัง มองหาอยู่นะครับผมเผื่อเป็นทางเลือกนะครับผม วันนี้เราจะพามาดูข้อดีข้อเสียของการรมไอกระป๋องนะครับว่ามีอย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีวิธีขั้นตอนการทำให้ดูด้วยนะครับ เราใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองข้างให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆนะครับผมว่า มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายคลิปครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขัดกันเลยนะครับ นี่โคมเหลืองนะครับผมนะ ผมทำให้ดูเฉยๆให้แล้วนะครับผมนะเพื่อให้ไม่ต้องสงสัยนะครับเราเริ่มขัดเลยนะครับผม ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับผมเออแปดร้อยครับ จริงๆนะครับผมถ้าทำใช้เองก็ขัดถึงรายงานออกหมดเลยได้นะครับผม อันนี้ผมทำให้ดูนะครับผมผมจะไม่ทำให้ รายงานหมดนะครับเพราะมันจะนานนะครับ พอเราขัดของเสียออกหมดแล้วนะครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ล้างความสะอาดครับนะ เราขัดด้วยพันสองเลยครับ ขัดแบบนี้ครับ ไปเรื่อยครับจนกว่าเบอร์แปดร้อยจะหมดครับ หลังจากเราขัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม เช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมน้ำยาเลยนะครับผม ไม่ต้องเยอะครับประมาณ ประมาณนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็เสียบไฟได้เลยครับ แล้วเสียบไฟเลยครับ เสียบไฟประมาณสองนาทีครับรอกาเดือดนะครับผมก็จะมีไอขึ้นมาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยพ่นครับ ตอนนี้กาเริ่มเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นกันเลยนะครับ พอเราพ่นไปนะครับผมก็จะสังเกตเห็นถึงความใสของโคมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมว่ามันใสขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ การรมไอกระป๋องนะครับผมเป็นเพียงการละลาย ทำพลาสติกนะครับผมไม่ได้ทำให้ เคลือบแต่อย่างใดนะครับผม ไม่ได้เคลือบแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่ามันละลายจริงหรือเปล่า นะฮะ เนี่ยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาเราลมไอกระป๋องอย่างนี้นะฮะมันจะละลายพลาสติกยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยฮะ เวลาพลาสติกมันละลายนะครับผมถ้าเราอยากรู้ว่ามันละลายจริงหรือเปล่าครับเนี่ยครับเล็บ จิ้มเข้าไปนะครับผม ก็จะมีก็จะเห็นเป็นเส้นเลยนะครับผม แบบนี้ไม่ได้เคลือบนะครับผม นะใสจริงครับผมแต่ใสไม่นานครับผมหกเดือนก็กลับมาเหลืองแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกนะครับผม ทำให้ใสได้จริงครับ นะฮะหาซื้อง่ายครับผมแต่ข้อเสียของมันก็คือ นะฮะหลังจากหกเดือนไปแล้วมันจะกลับมาเหลืองนะครับผมทีนี้มันไม่ได้เหลืองอย่างเดียวนะครับผมลายงาก็จะตามมาไวขึ้นนะครับผมเพราะมันไม่ได้เคลือบกัน ยู วี นะครับผม วันนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ